สวัสดีนะครับ มาอีกแล้วนะครับสำหรับ ครู NiffyChris English Online วันนี้มาในหัวข้อ Hopes and Dreams ความหวังและความฝัน นะครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ นี่ครับวันนี้มาในหัวข้อแบบ สบายๆนะครับแน่นอนครับว่าทุกคนนั้น ย่อมมีความฝัน นะ และ อยากทำฝันนั้นให้เป็นจริงและอยากทำฝันนั้นให้เป็นจริงสักครู่นะครับ เดี๋ยวขอเบาเพลงนิดนึง โอเคเพลงพอป่ะเพลงพอป่ะเพลงแบบสบายๆนะครับ ถ้าใครไม่มีความฝันเนี่ย ถือว่าคนคนนั้น จะดำเนินชีวิตไปอย่าง หมดกำลังใจ นะครับแต่ไม่เป็นไรครับคุณเข้ามาที่นี่ครูจะสร้างพลังให้กับคุณเอง ภาพเสียงชัดเจนไหมครับ ภาพเสียงชัดเจนนะครับ ความฝันและความหวังเนี่ย อันดับแรก คุณต้องชอบสิ่งนั้นก่อน คุณต้องชอบสิ่งนั้นก่อนคุณถึง อยากจะทำสิ่งนั้น ให้เป็นความจริงคุณต้องฝันถึงมันก่อนอะพูดง่ายๆคุณต้องมีความหวังกับตรงนั้นก่อน เข้าใจปะ เข้าใจปะ แอบกระซิบ <laughs> แอบกระซิบทำไมแอบกระซิบทำไม ซึ่งแน่นอนนะครับครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการสอน เรื่องเกี่ยวกับแรงบันดาลใจด้วยแล้วก็สอดแทรกภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับคนที่เข้าเพจนี้เข้าใจตรงกันนะครับประมาณนี้ประมาณนี้โอเค อย่างเรื่องที่แล้วเนี่ยพูดถึงแอนนากับเจนนี่ใช่ไหมที่แอนนาเนี่ยเขาอยากเป็น astronaut อยากเป็นนักบินอวกาศแต่ว่าเจนนี่เขาอยากเป็น นักแสดงภาพยนตร์ คุณเห็นอะไรไหมครับ นักเรียนสองคนนี้ในตัวละครนะ เขามีความฝันที่ค่อนข้างชัดเจนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาชอบสิ่งนั้น เมื่อไรก็ตามที่คุณชอบสิ่งนั้น ความชัดเจนจะบังเกิดเอาใหม่นะเอาใหม่นะเมื่อไรก็ตามที่คุณชอบสิ่งนั้นความชัดเจนจะบังเกิดแต่เมื่อไรก็ตามที่คุณ ตามเพื่อนหรือว่าตาม คนรู้จัก ความชัดเจนนั้นจะไม่บังเกิด เข้าใจที่ครูพูดไหมครับ ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจ นะครับโอเค ทีนี้ขอแทรกบทสนทนานิดนึงนะครับ เขาถามว่า What do you want to be? I want to be a singer. อยากเป็นนักร้องไหนใครในที่นี้อยากเป็นนักร้องบ้างครับ ทำตามความฝันของตัวเองไปถึงไหนแล้ว และบางทีเนี่ยความฝันของคุณเนี่ยอย่าบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้ ถ้าเรามีความ อยากมากพอ มีความอยากจะเป็นมากพอ เราอย่าไปมองว่า เฮ้ย ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันตัวแค่นี้นะครับ โอเค ทีนี้เขาก็บอกว่าครูขอแทนว่าเป็นมาร์กกับเจนนี่ละกันนะครับ มาร์คเขาถามเจนนี่เขาถามมาร์คว่า What do you want to be? อันนี้จะเป็น conversation ด้วยนะครับ What do you want to be? I want to be a singer. อยากเป็นนักร้อง นะ I have a great idea. เฮ้ย ฉันมีความคิดที่ดี นะครับ What is it? มาก็ถามเจนนี่ว่า และไอเดียของคุณที่ว่าที่มันบอกว่าดีเนี่ยคืออะไร นะครับ เห็นไหมครับ เวลามีความฝันไอเดียมันจะมาเองว่าจะทำยังไงให้ถึงฝัน ซึ่งเดี๋ยวนี้ ในวงการบันเทิง หรือว่า วงการ ไหนก็แล้วแต่เนี่ยจะสามารถทำได้ เพราะเรามีช่องทางเผยแพร่นึกออกไหมเรามีช่องทางเผยแพร่ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube อะไรแบบนี้ คุณก็สามารถโชว์ ความสามารถของคุณออกมาแล้วนะครับ โอเค ส่วนทีนี้มาเขาถามกลับ What about you? และคุณล่ะ What about you? I want to be a dancer. แหมเข้ากันนะครับ มาร์กอยากเป็น singer ส่วนเจนนี่อยากเป็น dancer. Let's sing and dance together. เออ เรามาร้องเพลงและก็เต้นกันเถอะ เนี่ยไอเดียตรงนี้มันเป็นไอเดียที่แบบ ง่ายๆอ่ะนึกออกไหม มันไม่มีใครหรอกครับที่อยู่ดีๆแล้วจะ โด่งดังเลยชั่วข้ามคืนโดยที่แบบ ไม่ได้มีการซ้อม นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยมันถือเป็นการอะไรมันถือเป็นการซ้อมสวัสดีนะคะ ที่เข้ามาดูขอบคุณนะคะ มันถือว่าเป็นการซ้อม เพราะถ้าไม่ซ้อม ฟังนะ ถ้าคุณไม่ซ้อม โอกาสมันจะไม่เกิด โอกาสจะมาอะไรทำไมต้องบอกว่า เฮ้ย คนนี้โชคดีจังเลย นั่นเป็นเพราะว่าเขาเตรียมพร้อมสำหรับโอกาสไว้เรียบร้อยแล้ว คุณนึกออกไหมเขาเตรียมพร้อมสำหรับโอกาสไว้เรียบร้อยแล้วครูย้ำอีกรอบหนึ่ง ทำไมถึงได้ที่หนึ่งทำไมคนคนหนึ่งประกวดร้องเพลงหรือว่าแคสอะไรแล้วถึงได้ เพราะว่าอะไรครับ เขาเตรียมพร้อมไว้แล้ว เขาเตรียมพร้อมไว้แล้วสำหรับโอกาส พอมีโอกาสปุ๊บ ความสามารถมีพร้อมไง ก็ได้ที่หนึ่งเลย อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นอยากจะย้ำอีกรอบหนึ่งถ้าใครมีฝันให้ทำซะตั้งแต่วันนี้ นะครับ เพราะถ้าคุณชอบมันจริง คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน นะครับ โอเค ทีนี้เขาบอกว่า in the school show fantastic เดี๋ยวจะไปโชว์ที่โรงเรียน นะครับ จะเป็นเวทีเล็กเวทีน้อยอะไรแบบนี้ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ตรงนี้เขาก็พูดถึงนะครับ I have a great idea นะ อันนี้ก็คือประโยคหลักก็คือ I have a great idea what is it เริ่มจากการโชว์เวทีเล็กเวทีน้อยนี่แหละ แล้วก็ไปเวทีใหญ่ หรือบางคนอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ ไปเวทีใหญ่เลย ก็ไม่มีใครว่าเช่นเดียวกัน นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาสั้นๆนะ มาสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้เป็นการสอน conversation จริงๆกะจะพรุ่งนี้แต่เห็นว่าวันนี้อากาศโอเค นึกออกไหมอากาศโอเค ครูก็เลยไลฟ์นี่ก็คือทั้งหมดของหัวข้อที่ชื่อว่า hopes and dream ความฝันและความหวัง เมื่อมีความฝันแล้วก็ต้องมีความหวังด้วยนะครับ อย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนหน้านั้นแล้ว ถ้าประกวดอะไรหรือว่า แข่งขันอะไรตกรอบไม่ต้องเสียใจร้องไห้ฟูมฟายนึกออกป่ะแต่ให้เอาสิ่งนั้นกลับไปพัฒนาแล้ว กลับมาอีกครั้งนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ goodbye ครับมาสั้นๆนะครับสำหรับบทสนทนาเรื่องนี้ goodbye นะครับ